ลิน หายใจลูกหายใจหายใจก่อนเอางี้นั่งดีๆ เอาขาลงมา นั่งพิงสบายๆ หายใจยาวๆหายใจลึกๆมา
เฮ้ยพอเถอะค่ะนะ นี่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ ที่รินมาหาน้าหมอเนี่ย ที่จะมาปรึกษาเรื่องพลนะคะ ไม่ใช่ให้น้าหมอมานั่งสะกดจิตรินแบบเนี้ย
น้าไม่ได้สะกดจิตริน น้าต้องการให้ร่างกายของรินผ่อนคลายลงมาบ้าง รินจะได้มีสติแล้วก็ใช้อารมณ์ให้มันน้อยลงไงลูก คือถ้ารินยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะ มันจะจัดการความคิดของตัวเองไม่ได้เหมือนกัน
แล้ว การที่ รินสงสัยว่าพลมีคนอื่นเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับความคิดของรินเหรอคะ
ก็เพราะว่า บางทีความคิดของริน อาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะ
นี่นากำลังจะหาว่ารินคิดไปเองงั้นเหรอคะ ที่นาเป็นจิตแพทย์จริงๆหรือเปล่าเนี่ย นาถึงพูดอะไรง่ายๆแบบนี้ หรือว่าที่นาพูดได้ มันเป็นเพราะ ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องของนา ใช่สิ นาไม่ได้รู้สึกแบบที่รินรู้สึกนี่ นาไม่ต้องมาบอกเลยนะคะ ว่านาเป็นห่วงริน เพราะนาก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ตั้งใจปกปิดความจริง เรื่องอุบัติเหตุคืนนั้น
รินจำได้แล้วเหรอ?
เดี๋ยวลิน ตอบคำถามน้าก่อน
น้าไม่ต้องมาบอกเลยค่ะ ว่าน้าอยากจะช่วยอะไรลิน แล้วน้าก็ไม่ต้องมาออกคำสั่งกับลินด้วย
น้าไม่ได้ออกคำสั่งกับลิน น้ากำลังช่วยลินอยู่ ช่วยอย่างสุดความสามารถเท่าที่น้าคนหนึ่งจะทำได้ ถ้าลินไม่เข้าใจ ลินไม่พอใจนะอยากด่านะด่าได้เลย อยากพูดอะไรไม่ดีกับน้าพูดได้เลย แต่อย่าหันหลังให้น้าแบบนี้ ลินรู้ไหม เป็นจิตแพทย์เนี่ยปกติเขาไม่รับเคสคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดนะ เพราะมันยากมากๆเลย ที่เราจะแยกความรู้สึกของเราออกจากกระบวนการการรักษาได้ แต่ที่น้ารับเคสลิน เพราะน้าอยากให้ลินรู้ว่า น้าคือคนในครอบครัวของหนูนะลูก หนูไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วหนูจะเดินหันหลังให้กับคนในครอบครัวแบบนี้เหรอ ลิน ลินรู้ไหม ตอนที่แม่กับพ่อหนูเสีย น้ายืนมองรูปพวกเขา พี่สาวของน้านะ น้าให้คำมั่นสัญญากับเขาว่า น้าจะดูแลหลานสองคนของน้าให้ดีที่สุด และน้ารู้ว่าน้าทำได้ไม่ดีเลย น้าขอโอกาสจากลินได้ไหมลูก ให้น้าได้ดูแลหนูบ้างได้ไหม ได้ไหม
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไปกลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันที่ยังตายก็ยังจะรักเธอ หัวใจดวงเดิม ของฉันแม้มันจะโดน หักหลัง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอ เจ็บจากเธอมาเท่าไร ก็